อ่ะพี่แอนค่ะคอลเลคชัน
แอนคอลเลกชันพี่แอนเป็นไงบ้างคะ
วันนี้
ค่ะวันนี้ก็เนี่ยค่ะมันจะ winter แล้วนะคะ แล้วก็จะเป็นสไตล์ของโปโลที่จะเน้นความเท่แล้วก็เพิ่มความอบอุ่นในช่วงนี้ค่ะ
เออ
ค่ะ แล้วตอนนี้คือยิ่งมาเปิดที่นี่นะคะก็ช็อปใหญ่ขึ้น
ลุก อืม
มีให้เลือกเยอะขึ้น
เออ
ก็เลยยิ่งทำให้เรามีตัวเลือกในการ
พี่แอนชอบไหมคะลุคแบบนี้แบบเท่
ชอบค่ะ เท่ๆแล้วก็เป็นแนว sport sport หน่อยแบบว่า cool ๆสบายๆ
ปกติสูตรของทาง Ralph Lauren โปโลเขาจะเป็นแบบสีน้ำเงินสีอะไรอย่างงี้พี่แอนอย่างอันนี้ความพิเศษของเซตใหม่เนี่ย
คือจริงๆจริงๆสีน้ำเงินสีที่เป็น signature ของเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็ควรจะเก็บไว้นะคะหลักๆก็คืออย่างเงี้ยสีครีม
อ่า
off-white อย่างเงี้ยก็ควรจะเก็บไว้
เออ มันสามารถใช้ได้หลายโอกาสมากขึ้น
ใช้ได้ตลอดแล้วก็เป็นแบบคลาสสิกใช้ได้ทุกฤดูกาล ค่ะ
เออช็อปใหญ่ขึ้นด้วยพี่แอนฝากเชิญชวนนิดนึงค่ะแม่
ก็ตอนนี้นะคะมาเปิดที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ ซึ่งเป็น flagship store ที่ใหญ่ที่สุด เรียกว่าใหญ่มากๆในตอนนี้ แล้วก็มีตัวเลือกให้เลือกหลากหลายมากลองมาดูกันนะคะ แล้วก็ยิ่งช่วงนี้จะเป็นช่วง festive มีเทศกาลอะไรเงี้ยค่ะโปโลก็จะมีแบบลูกเล่นในการแบบออกแบบเสื้อให้ใส่ แล้วก็เหมาะกับเทศกาลที่กำลังเฉลิมฉลองที่จะมาถึงค่ะ
ๆ winter หน่อยๆแบบนี้เนาะ
ค่ะ ใช่ มีความ winter แล้วไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ได
พอ้ใส่ตัวเดียวมันก็จะรู้สึกแบบเออมีความอุ่น แล้วก็มีกิมมิกน่ารักน่ารักเลย
เออ
ค่ะ
อ่ะพี่แอนไหนๆก็ถามตกลง 1 ล้านบาทจริงไหมคะ
อ่ะ งานแต่ง
อ๋อ คิมแกล้งพี่
ก็ ใครแกล้งนะคะ
คิมมันแกล้งพี่
อุ้ยแล้วพี่แอนไม่ยอมได้ไงอ่ะ
คือตอนไม่คือตอนนั้นน่ะออกกำลังกายกันเสร็จแล้วนางก็บ่นว่านางแบบว่าเนี่ยช่วงนี้แบบต้องลดความอ้วนอะไรเงี้ยไม่ใส่ชุดเจ้าสาวจะได้พอดีพอดีแอนก็เลยบอกเอ้ยไม่ต้องไปเครียดกินกินไปเถอะเดี๋ยวใส่ซองให้ล้านหนึ่งเราก็คือเพื่อแกล้งให้กำลังใจนางอะไรอย่างเงี้ยค่ะนางก็
เออ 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 เออหลอกล่อหลอกล่อ
หลอกล่อนางก็บอกว่าพูดใหม่พูดใหม่เดี๋ยวนี้แล้วนางก็หยิบกล้องแล้วก็ให้พี่พูดใหม่
เออ พี่แอนก็ทำให้
แล้วก็เอาพี่เอาไปแฉลงไอจี
อะไรอย่างงี้พี่แอนไม่กลัวว่ามันเป็นหลักฐานมัดตัวแล้วเราแบบเราเป็นผู้จัดด้วย
ใครจะให้ใครจะให้เหอะ
แต่คนรู้สึกว่าเป็นแอนทองประสม
เออนึกว่าพี่แอนจะทุ่มไง
ใครจะให้นางก็คงคิดว่าพี่แบบ super rich มากอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็โผล่ไปไม่ถูกเลยทีนี้
เออ เออ
โอ้โหเออเนาะจ่ายไปก่อนแล้วให้ทำงานใช้คืนอะไรอย่างเงี้ยอย่างนั้นก็ได้หน้าไปแล้วว่าใส่ตั้งล้านหนึ่ง
เออ ก็ได้เนาะ เออ แต่ขอพี่แอนนะไปขอซองใส่ด้วยไงประเด็น
ขออะไรนะ
บอกเป็นซองใส่ด้วยนะ พี่จะใส่ล้านหนึ่งจะใส่ซองใส่อ่ะเออ
ไม่ใส่ อ๋อใส่ซองใสเหรอ <laughs> โชว์เลยนะ ไม่ได้เราไม่ใช่ผู้ใหญ่ที่สุดในงานเราต้องให้ผู้ใหญ่กว่านั้นเขาให้
เออ อ๋อ
เราเป็นเด็กน้อยแล้วก็ให้แบบว่าประมาณ 8,000 10,000อะไรอย่างเงี้ยพอแล้ว
เออพี่แอน
8,000 10,000
พี่แอนบอกได้เลยเหรอคะ
บอก
เปล่า
บอก
ตัวเลข
เปล่าค่ะพี่พูดเล่นเนี่ยเดี๋ยวก็เอาไปลงว่าท้ายสุดพี่ให้10,000อีก
ให้ 8,000อย่างเงี้ยเห
เออ
ให้ 8,000อีกขาด
รอ
เออ
2,000อีกก็พี่ก็ว่าพี่เป็นของขวัญที่พี่ เท่าที่แรงพี่จะ support ไหวอย่างนั้นดีกว่าอะไรเงี้ยเพราะพี่ก็เป็นคนฐานะธรรมดาท่านหนึ่งอะไรเงี้ยก็ให้ตามฐานะที่
เออ
แต่พี่แอนตกใจไหม
ธรรมดาของเรา
เออ
หลายคนฮือฮากับ1 ล้านบาทถ้าแอนทองประสมให้
อืม
ใช่ คือพี่ไม่คิดว่ามันจะมีการพูดถึงขนาดนั้นเพราะลง story ด้วยไงแล้วนางก็เลอะเทอะมากวันนั้นน่ะ
อ่า
หน้าพี่ก็เยินมากว่าพี่เพิ่งออกกำลังกายเสร็จ ถ้ารู้ว่าจะต้องไวรัลขนาดนี้พี่คงเตรียมตัวกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วไม่ถามว่าคุณคิมจะรับผิดชอบยังไงในเมื่อมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมา
พี่ว่านางแบล็กเมลพี่นะ
อ๋อ
เออ
ดิสเครดิต
พี่เพิ่งมาคิดได้เออ discredit พี่เพราะรู้ว่าพี่ไม่ให้ออยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
หรืออืม หรืออย่างนี้พี่แอนจะมีการฟ้องร้องกลับไหมเอาเงินกลับคืนมา
ก็ไม่แน่นะคะพี่รู้สึกมันเกินไป
แต่ว่าใดๆจุดกำเนิดความรักครั้งนี้ก็อย่างที่เขาพูดในงานนะว่ามาจากพี่แอน
เขาพูดเหรอ
เออ
ตั้งแต่ละครเป็นต้องพูดบนเวทีอะพี่แอน
อืม
เชื่อไหมพี่ไม่ได้ยินอะไรบนเวทีเลยทุกๆคนแบบตะโกนกันเสียงดังมากอันนี้พี่ไม่รู้จริงว่าเขาพูดอะไรแต่ว่าได้ยินชื่อตัวเองแวบๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่รู้
เอาเหรอ ก็พี่แอ
เออ
พูดอะไร
นเรียกแล้วพี่แอนไม่ออกมา
เขาบอกว่าอะไรนะ
ว่าแบบขอบคุณพี่แอนแบบว่าเล่นละครผู้จัด
เออ
อ๋อแล้วทำให้เจอกัน
เออ
ทำให้เขาได้รู้จักกันในเรื่องนั้นตลอด 8 เดือน
เออ อืมพี่แอนไม่ได้อยู่ในแก๊งกลุ่มของภาพตัดใช่ไหมคะ
ภาพตัดที่ว่าสลบไปแล้วเหรอไม่มี
เออมีไหม ไม่ได้อยู่ในแก๊งนั้นนะ
ไม่ได้อยู่ในแก๊งนั้นค่ะ
อ๋อโอเคแค่เสียงงานในงานมันดังเฉย
ใช่เสียงมันดังมากแล้วมีแต่คนเข้ามาคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรแต่จริงๆเราอยากได้ยินมากนะคะว่าเขาพูดอะไร
อ๋อ
แล้วพี่แอนรู้สึกไหมจากเคมีวันนั้นจากคู่จิ้นกลายเป็นคู่จริงเราคิดว่ามัน
เออ
คือเราเห็นตั้งแต่ตอนทำงานแล้วว่าเขามีความเคมี
อืม
แล้วก็พอเขาชอบกันเราก็เห็นตั้งแต่ day one อะจนมาถึงตอนนี้มันเหมือนเราค่อยๆซึมไปแล้วเราก็ไม่ได้รู้สึกหวือหวาแปลกใจอะไร
อืม ค่ะ
ก็รู้สึกว่าเขาก็เป็นกันอย่างนี้แหละคู่นี้
อืม
เราชินแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นอย่างสม่ำเสมอคือความเลียวของเขาสองคน
อืม
คือเวลาเขาหึงกันเขาก็หึงเวลาเขารู้สึกรักกันเขาก็รัก
เออ
คือเขาจริงใจกับความรู้สึกตัวเองกันมากคู่นี้เพราะฉะนั้นบนเวทีที่ทุกคนจะรู้สึกดีก็ตรงที่ว่าเขาปล่อยความเลียวของเขาอย่างแท้จริงมันไม่ได้มีการปรุงแต่งอะไรมาเลยน่ามองแล้วก็ สดชื่นไปหมด
อืมพี่แอนมีส่วนช่วยในการแบบว่า support หรือสนับสนุนคู่นี้บ้างไหมแบบเชียร์หรือเป็นที่ปรึกษาเป็นศิรานีตอนเขาทะเลาะกั่น
ไม ค่ะจริงๆพอเราทะเลาะกันไม่ค่อยมาอะไรเขาก็จะแค่เถียงกันต่อหน้าให้ได้ยินแล้วเราก็ <laughs> ทำเป็นแบบมดเป็นปลวกแบบไร้ความหมายไปตรงนั้นก็ไม่ได้สนใจเดี๋ยวเขาหายเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออเออ เออ
แต่ส่วนใหญ่เขาจะรักกันค่ะเขาไม่ค่อยตีกันเท่าไหร่ค่ะ
เออ
เหมือนพี่แอนเป็นตัดสายสะดือเขาทั้งคู่เลยค่ะ
กรรมเทพ
ไม่รู้คือจริงๆเขาเจอกันมาก่อนด้วยเรื่องอื่นมั้งหรือเปล่าพี่จำไม่ได้จริงๆแต่ว่าแค่มาเล่นคู่กัน
เออเออเออ ในของพี่แอน
ในเรื่องพี่อะไรอย่างเงี้ย
เป็นสี่ขุนเขา
ในสี่ขุนเขาเขาเจอกันเป็นแบบเขา
เป็น
อะไร
น่าจะเขาเป็นแก๊งอยู่ในกลุ่มเดียนพี่น้องกันแต่ว่าเขามาเล่นคู่กันเรื่องแรกกับพี่
แก๊ง อืม
แต่พี่ยังไม่รู้สึกว่าเขาชอบกันหรอกจนมาวันปิดกล้องถึงได้กลิ่น
อ๋อ อ๋อ
แค่นั้นเอง
อ๋อไม่มีภาพมันมี
นี่
มันไม่มันมีกลิ่นเฉยๆแต่เราปักปำเขาไม่ได้เราแค่รู้สึกไปเองคนเดียว
อ่า แล้วอย่างนี้คิมเบอร์ลี่เขา discredit พี่แอนทำให้ไปไวรัลพี่แอนมีอะไรจะแฉคิมเบอร์ลี่ไหมคะตรงนี้
เฮ้ยพี่ไม่กล้าตอนนี้พี่ไม่กล้าเลยพี่กลัวไปหมดเลย <laughs> ไม่กล้าแฉอะไรเงี้ย
หรือว่าถ้าเราแต่งเองเราจะเรียกเกินกว่าล้านไหม
เออ
คิมรวยมากนะคะ
เออ
คิมรวยมากนะคะ
เออ
ค่ะก็คงต้องแบบ พอสมควรแหละ
แสดงถ้าพี่แอนแต่งก็คือต้อง2
เออ
ล้าน
ได้เพื่อเอาไว้ให้พี่ตอนเกษียณอะไรเงี้ย
สะเทือนใจ
<laughs> พวกนักแสดงพวกนี้ต้องให้คืนพี่ไง
เออมีอันหนึ่งกรณี
จ้า
ของพี่นุ้ยนะคะพี่แอน
เรื่องราวที่ผ่านมาตรงนั้นพี่แอน
อ๋อโอ้โหนี่
เออ
ตั้งรับ
มันผ่านไป2 ปีแล้วนะยังจะถามอีกเหรอ
โอ้ย <laughs> นานนานนานไปแม่
นานไปเหรอ
ละครจบไปพักนึงแล้ว
เออ
2 เดือน
2 เดือนเหรอ
สองเดือนสองเดือน
ค่ะ
อ่ะเป็นยังไงบ้างคะพี่แอน
แล้ววันนี้มันรู้สึกยังไงบ้างกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาที่มันผ่านมาพี่แอน
อืม
มันก็ผ่านไปแล้วไงใช่ป่ะคะ
อืม
ก็ไม่รู้สึกอะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็รู้สึกว่าตัวเองก็ต้องแบบเข้าใจอะไรมากขึ้นเท่านั้นเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่แอนมีนอยหรือเครียดไหมคะตอนที่โดนเยอะๆอื
คือไม่ได้ตั้งใจจริงๆตอนนั้น คือแอนรักและเอ็นดูนุ้ยมาก แล้วเราก็แบบคือเขาเป็นพิธีกรรายการแอนมาตั้ง 4-5 ปีเนี่ยหรอคะเราก็เลยไม่ได้คิดอะไรเราเห็นมันเป็นสคริปต์ที่แบบ
เออ เออ เออ
พูดเรื่องตรงนี้พอดี เราก็เลยอ่ะลองทำแบบโดนและไม่โดนอะไรเงี้ย
เออ อ่าอ่า
แต่พอเอาไปตัดเป็นคลิปแล้วแบบ
เออ
คนมองอีกมุมนึงมันก็ตีความว่าเหมือนพี่แบบไปแกล้งน้องอะไรเงี้ยเขาบางคนเขาดูเป็นตลกกับบางคนเขาก็อาจจะแบบ
เออ ไม่ตลกด้วย
ไม่ตลกด้วยก็ได้อะไรเงี้ยแต่พี่ก็ไม่ได้คิดในมุมนั้นเลยคือตอนทำเพราะ
เออ
เราไม่ได้คิดอะไรเราเอ็นดูเขาอะไรเงี้ย
เออ เออแต่พี่นุ้ยเขาบอกว่าคุณแอนทองประสมคือเป็นผู้หญิงคนแรกที่เอามือประทับบนฝ่าหน้าเขาเลยในชีวิตเขา
จริงเหรอคะ
เออเขาบอกเป็นคนประเจิมให้เลย
ใช่ใช่ใช่มั้ง
แล้วตัวพี่นุ้ยเองแบบเป็นห่วงพี่แอนขนาดไหนครับได้มีการคุย
<laughs> ก็ เดี๋ยวมันนานละก็
ใช่มันนานแล้วครับแต่ว่าได้วันนั้นได้คุยกันไหมครับตอนย้อน
อ๋อมีแล้วหลังจากนั้นประมาณ2 วันก็มาเจอกันที่รายการแอนนี่แหละที่แอนเพลส
อืม
แล้วก็เดี๋ยวนะพยายามจะทบทวนแล้วเขาก็แม่หนูขอโทษหนูแบบ
เออที่ไปลงคลิปอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ไม่ใช่เหมือนเขาแบบที่ทำให้เหมือนแบบมันมีกระแส
ดราม่า
อะไรอย่างเงี้ยความหมายคือเขาพูดขำๆนะคะเพราะตอนนั้นมันยังไม่ได้มีอะไรเยอะมันแค่มีการแบบเล่นๆขำๆเราก็ไม่ได้คิดอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ อ่า เออ อ่า
แต่พอมันผ่านไปหลังจากนั้นอีก 3-4 วันมันกลายเป็นแบบ
กระแสหนักขึ้น
มันถูกเปิดประเด็นอะไรเงี้ยเราก็เลยไม่ได้เจอน้องแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่
แต่ไม่น้อยใช่ไหมครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันโดนขุดเรื่องราวอะไรต่างๆมาเยอะแยะมากมายเลยอะพี่
มันแค่งงแค่นั้นมากกว่าว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวนะอะไรทำไมมันไปตรงนั้นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะพี่แอน
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
เสิร์ชก่อน